สำหรับการที่ตัวให้ตัวเองกลับมามีกำลังใจใช่ไหมคะทั้งกับการมีชีวิตอยู่หรือการทำงานแอว่าหยุดพักแป๊บนึงก็ได้ค่ะมองตัวเองหมายถึงรู้สึกกับตัวเองว่าจริงๆตอนนี้ตัวเองรู้สึกยังไงเสร็จแล้วก็มองคนอื่นแต่อยากให้มองตัวเองก่อนเพราะว่าบางทีบางคนอ่ะยังไม่รู้สึกตัวแล้วว่าตัวเองรู้สึกยังไงบางคน ไม่ได้รู้สึกว่าโอ๊ยฉันเหนื่อยบางคนรู้สึกว่าฉันไหวฉันไหวตลอดเวลาแต่ทำไมไปทำงานแล้วรู้สึกไม่มีความสุขอ่ะเพราะฉันไหวแต่ว่าจริงๆตัวตอนนี้ตัวเองเริ่มแบตอ่อนแล้วแต่อาจจะไม่รู้ตัวหรือว่า ไม่ยอมรับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้เราอาจจะทำงานเร่งรีบเร่งรีบรีบทุกวันแล้วก็ไม่มีช่วงจังหวะเวลาที่จะแบบอยู่กับตัวเองปล่อยว่างๆก่อนก็ได้แล้วก็นั่งคิดว่าเอ๊ะจริงๆตอนนี้ตัวเองรู้สึกยังไง เสร็จแล้วก็มองชีวิตคนอื่นนะคะแอว่าเหมือนกับที่แอบอกว่าเวลาสัมภาษณ์คนอื่นนะพอเห็นชีวิตคนอื่นบางทีมันก็สะท้อนชีวิตเราด้วยเหมือนกันว่าคือแอว่ามันแล้วแต่คนนะคะบางคนฮึดสู้เมื่อเห็นคนอื่นเจออุปสรรคที่มาก